สวัสดีค่ะ ต่อจากนี้นะคะจะมานำเสนอวิธีการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธี เพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะคะสำหรับวิดีโอเรื่องนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์ในการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการใช้ถุงยางอนามัยให้ถูกวิธี ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ด้านการคุมกำเนิดและการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์มิได้มีเจตนาส่งเสริมให้วัยรุ่นมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรแต่อย่างใดนะคะ จึงนำเสนอวิดีโอนี้เพื่อความรู้เกี่ยวกับการป้องกันปัญหาต่างๆทางเพศสัมพันธ์ค่ะ
หลายครับ กระผมมีชื่อว่าในถุงยางอนามัยนะครับวันนี้กระผมจะมาแนะนำให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าการสวมใส่ถุงยางอนามัยเพื่อการป้องกันโรคติดต่อนั้นควรจะกระทำกันอย่างไรแต่ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันซะก่อนว่าการป้องกันการติดเชื้อโรคเอดส์ได้ 100% และดีที่สุดคือการไม่สัมผัสกับเชื้อถ้ายังสัมผัสอยู่โอกาสที่จะติดเชื้อก็ยังมีอยู่เพียงแต่การใช้ถุงยางอนามัยที่ดีและถูกวิธีมีประโยชน์ในการป้องกันและลดโอกาสเสี่ยงไม่ให้ติดเชื้อได้ง่ายๆเท่านั้น นอกจากประโยชน์ในการคุมกำเนิดยังเป็นที่รู้ๆกันอยู่ คุณภาพของถุงยางอนามัยเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะถุงยางอนามัยที่ดีควรจะมีตราผ่านการตรวจรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขกำหนดระยะเวลาอย่างชัดเจนวันที่ผลิตวันที่หมดอายุ เวลาซื้อให้ดูว่าผู้ขายเก็บไว้ในที่แดดส่องหรือไม่ถ้าวางโชว์ที่แดดส่องนานๆถุงยางก็อาจจะเสื่อมคุณภาพแล้วก็ได้ ข้อสำคัญก็คือว่าต้องดูขนาดให้พอเหมาะพอเจาะกับตัวเองเพราะว่าถุงยางเมื่อดูเผินๆก็จะมีขนาดเหมือนๆกันนั่นแหละดังนั้นเมื่อคุณต้องการจะสัมผัสทางเพศสัมพันธ์จะต้องเตรียมถุงยางให้พร้อมนะ อย่าสวมถุงยางอนามัยขณะที่องคชาตยังไม่แข็งตัวเดี๋ยวคุณทำไม่ถูกวิธีแล้วอย่างนั้นไม่ใช่นะเพราะหากยังไม่แข็งตัวเต็มที่ถุงยางอาจหลุดได้นะ รอให้องคชาตแข็งตัวเต็มที่ซะก่อนแล้วทีนี้ก็ดึงถุงยางออกจากซองได้ ไม่ใช่ คุณยังไม่ได้บีบปลายกระเปาะไล่ลมออกเลย ไม่อย่างนั้นเวลาคุณใช้ไปถุงยางอาจจะแตกได้นะเพราะว่ามันมีลมอยู่ข้างในและไม่เก็บน้ำด้วย เอาถุงยางครอบปลายองคชาตใช้นิ้วบีบกระเปาะหรือว่าถุงเล็กๆที่ปลายองคชาตเพื่อไล่อากาศออกให้หมดซะก่อน แล้วก็รูดถุงยางออกมาคลุมองคชาตจนสุดความยาว เมื่อเสร็จกิจนำกระดาษทิชชู่พันรอบถุงยางรูดออกในขณะที่องคชาตยังแข็งตัวอยู่เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำอสุจิไหลเลอะเทอะแล้วนำไปทิ้งไว้ในที่ปลอดภัยแต่ระวังอย่าให้มือสัมผัสถูกน้ำต่างๆอย่าให้น้ำอสุจิไหลออกมาข้างนอกเพราะอาจติดเชื้อโรคจากสิ่งเหล่านี้ได้ เมื่อ ทำความสะอาดอวัยวะเพศด้วยสบู่และน้ำสะอาดสะอาด เอสวันนี้ไม่น่ากลัวหากป้องกันตัวและรู้เท่าทัน